ครับผมนายอนุพงษ์เสมาทองนะครับหรือว่าแน็กนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าหล่มสักนะฮะผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ รถ FORTUNER Legender นะครับตัวที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเครื่อง 2004 นะฮะแต่ว่าผมจะอธิบายถึงเครื่อง 2008 เลยครับยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาชมกันส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์2004นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์2008นะฮะ แรงม้าจะเพิ่มขึ้นถึง 204 แรงม้านะครับ จาก 177 แรงม้านะครับ ครับ เราก็จะมาชมกันเลยนะครับ ส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างเห็นได้ชัดนะครับ ไฟหน้าเราจะดูโฉบเฉี่ยวดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปเราจะดูไล่ตั้งแต่ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะฮะผมเราจะมีหลายจุดมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมส่วนต่อไปกันเลยนะครับ ล้อนะครับ เราก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตให้เลยนะครับ ขนาดที่ 20 นิ้วนะครับผม แล้วก็รถคันนี้นะครับ มาพร้อมความปลอดภัยนะครับผม ที่ค่อนข้างที่จะมากนะฮะเป็นระบบควบคุมความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ แล้วก็เป็นระบบ เตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ พร้อมกับหน่วงกลับให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุมและลดปรับลดความเร็วโดยอัตโนมัติครับผม เราจะไปชมในส่วนต่อไปกันเลยครับรถ FORTUNER ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ Kick Sensor นะครับ เราสามารถที่จะ เตะ ฐานใต้ล้อใต้ท้องนะฮะข้างหลังนะครับ เพื่อให้เปิดรถได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะฮะ6ตำแหน่งนะครับทำให้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมไม่ได้บอกไปนะฮะจะมีกล้องทั้งหมด หลายตัวทำให้มุมมองของเราเนี่ยถึง 360 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกล้องกันเลยนะครับ ว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับผม ครับรถคันนี้ที่เรามาซื้อใหม่นะครับ ตัวใหม่ของ Toyota ทุกตัวนะฮะจะมีระบบที่ค่อนข้างดีเลย อย่างเช่น T-Connect นะครับ เป็นระบบที่ระบุตำแหน่งให้นะครับ แล้วก็จะสามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับสามารถอัปเดตข้อมูลพร้อมแจ้งเตือนล่วงหน้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เขาให้ฟรีมาถึง 7 ปีเลยครับผม แต่ถ้า ท่านใดสนใจแล้วติดใจจะต่อสัญญาก็ได้นะครับผม ครับผมตรงนี้นะครับเราจะมาดูตรงส่วนของการชาร์จมือถือนะครับ จะเป็นชาร์จ แบบไร้สายนะครับผมก็จะเป็น iPhone ใหม่เลยตัวใหม่ที่มี ตัว ไร้ชาร์จสามารถชาร์จไร้สายได้อย่างพวก Samsung iPhone ตัวใหม่ 11 อะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะแล้วก็ต่อไปเราจะมาดูตรงส่วนของหน้าจอตัวหน้าจอเนี้ยนะครับ เราสามารถ เชื่อมต่อโดยเสียบสาย Apple ได้เลยนะครับ โดยเป็น Apple CarPlay นะครับผมเราสามารถที่จะเล่นแอปได้เลย และ Android ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะฮะเพราะ Android เราสามารถ ต่อ สัญญาณ Wi-Fi Miracle ได้โดยส่ง ขึ้นหน้าจอของตัวเครื่องเล่นโดยตรงนะครับผมครับ เราจะมาชมตรงส่วนของ พวงมาลัยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลูกเล่นคล้ายๆอย่างเดิมเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีลูกเล่นที่เพิ่มเติมก็คืออย่างที่ผมได้อธิบายไปเท่านั้นเองนะฮะ แล้วเรามาชมข้างในกันเลยนะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2004 นะครับถ้าเป็นเครื่อง 2008 นะครับจะเป็นสีขาวดำนะครับถ้า 2004 จะเป็นสีดำแดงนะครับผมของ Legender นะครับผม
ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ FORTUNER LEGENDER ตัวใหม่ที่ผมได้ทำการพาชมไปนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรหาผมได้นะฮะที่เบอร์ 0809709651 ครับ ผมแนทที่ปรึกษาการขายนะครับ หรือว่าสนใจที่จะมาเข้าชมเพจนะฮะก็จะเป็น แนทนะครับ โตโยต้าแผนกขายนะฮะ แล้วก็จะเป็นตรงส่วนของถ้าเป็น Facebook ก็ search เข้าไปเลยนะครับอนุพงษ์เสมาทองนะครับผม ขอบคุณครับ